สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมในประเทศ X City นะครับ ผมแนะนำโปรดีๆลูกค้าใช้อีกแล้วนะครับ ประเทศนี้ครับทีเด็ดเหมือนกันมีตกปลาด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ลูกค้าซื้อมาแล้วนะครับ จะเห็นเมนูทั้งหมด สี่ ตัวอย่างนี้นะฮะก็มันจะมี process เหมือง process เหล็ก แล้วก็ process ไม้นะครับ แล้วก็จะมีตกปลานะครับ งานประเทศนี้มันคือการวิ่งชนอ่ะ คุณกด G ใช่ปะเริ่มฟาร์มเนี่ยมันก็จะวิ่งชนอย่างนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะ อ่ะ หลังจากที่ใช้โปรนะครับจะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับ กด enable move เอ่อ bring object ได้เลยนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ โคตรไว ดูไอเทมข้างล่างเขาโคตรไว มันอาจจะเดินงงๆอย่างนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็กลับปกตินะ นี่ครับแป๊บเดียวนะ เนี่ยมันก็ยืนนิ่งๆแล้ว มันอาจจะเดินงงๆแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ย แล้วก็เดินนิ่งๆแล้วนะครับ อ่ะ สมมุติว่าผมเสร็จแล้วนะ อ่ะ สมมติว่าผมเสร็จแล้วนะ ผมก็มาโพลนะครับ มาโพลเนี่ย คุณก็มาเจอความไวประมาณนี้ ผมกดให้ดูก่อน อ่ะ ประมาณนี้ ชูนิ้วกลางให้ใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยอ่ะ กด X ไป ประมาณนี้นะ อ่ะนะครับ หลังจากที่คุณเอ่อเก็บเหมืองเสร็จแล้วนะครับ เก็บหินเสร็จแล้ว คุณก็มากดเปิดโปรแกรมมานะ แล้วคุณกด install ได้เลยนะครับ อ่านะครับ หลังจากที่คุณกด install เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้คุณจะโพเหมืองใช่ไหมผมจะอ่าจะโพเหมืองนะ มันจะอยู่ที่เมนูแรกนะครับ process miner อันนี้นะ คุณก็ปรับจาก default เนี่ยเป็น medium หรือ fast อะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ อ่ะผมกดให้ดู นี่นะ มันก็จะไวกว่าเดิมนะครับ เห็นไหม นี่นะ อ่ะผมปรับเป็น fast ให้ดูนะ นี่ นี่ครับ fast จะเป็นอย่างนี้นะ จะไวมากนะครับ นี่เป็น normal นะ คือแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ของมันจะเข้าตรงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปอย่างอื่นให้ดูต่อนะครับ เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวได้แปดสิบสองอันแล้วเห็นไหมครับ แป๊บเดียวไวมากนะครับ อ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่เหล็กนะครับ คุณก็เปิดโปรแกรมเหมือนเดิมครับ กดติ๊กเหมือนเดิม enable bring object นะครับ แล้วคุณกด G นะ อย่าลืมกด G ด้วยนะครับ มันจะวิ่งผ่านอย่างนี้นะ มันก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับเหมืองเมื่อกี้เลยนะครับ มันอาจจะยืนงงๆเงี้ยแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวนะครับ ผมกอเราเสร็จได้ดู อ่านะครับ ตอนนี้ผมเต็มตัวเรียบร้อยนะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะ ก็เต็มแล้วนะครับ อ่ะ คุณก็มา process เหมือนเดิม อ่ะ คุณเปิดโปรแกรมมานะครับ ถ้าจะ process คุณก็มาดูที่เมนูที่สองนะครับ อ่า นี่ผมลืมเปลี่ยนชื่อนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อให้นะครับ มันอยู่เมนูที่สองนะ steel อ่ะ คุณก็ปรับเป็น medium เหมือนเดิมนะครับกด enter นี่ครับ ก็ไวเหมือนเดิม ดูระยะเวลาการได้ของนะครับ มันจะไวกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะ อ่ากด X ให้ดูนะครับ อ่ะกด X ให้ดู นี่เห็นไหม แป๊บเดียวของเข้าตรงเป๊ะๆเลยนะครับ อ่ะผมปรับ fast ได้ดูนะ ของได้ครบนะครับ นี่นะใช้โพไว้ได้ปกตินะครับ ใช้ fast ได้นะ ของเข้าปกติเลย อ่ะผมจะยืนโพสมันเสร็จเลยนะ เออ ผมลืมบอกนะครับ มันปิดท่าได้นะครับ คุณก็กดตัว disable animation เหมือนเดิมปิดท่าได้นะครับ ถ้าใครกดไม่ติดมันท่าไม่ปิดให้คุณก็กด ดีสแกนซ้ำนะ อ่ะผมไปงานต่อไปดู อ่ะตอนนี้ผมอยู่งานขาวและงานขาวเนี่ยผมไม่ได้เพิ่มเมนูให้นะครับ เพราะว่าของเซิร์ฟนี้เขาเป็นการอยู่นิ่งนะ แล้วกด E อย่างเงี้ย ผมลองแล้วมันปรับไว้ได้ก็จริงนะครับ แต่ของมันเข้าไม่ครบนะ ผมกลัวลูกค้าจะโดนแบนนะ ผมก็เลยไม่ทำนะครับ อ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่ตกปลานะครับ ตกปลาก็เมนูที่สี่นะครับ คุณกดจาก off เป็น on ได้เลยนะ อันนี้คือเดิมๆนะ ผมยังไม่ได้ปรับนะ อ่ะเดี๋ยวปรับให้ดู นี่นะครับ ดูหลอดมันจะ bug ๆหน่อย มันจะเร็วกว่าเดิมนะครับ มันจะเร็วกว่าเดิมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมไม่ทำให้มันเร็วมากๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันได้ไวเกินมันจะโดนแบนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ตอนปล่อยขายอาจจะปรับให้มันเร็วกว่านี้นะครับ อันนี้มันอยู่ที่ประมาณเหลือประมาณแบบไม่กี่วินะ